นแหละท่องกอไก่จนฮอดฮอเฮือน
โดย
ได้บ่รับเบิงท่องนะแม่กอไก่ขอไข่
และ กอไก่ขอไข่คอควาย
เอาดีๆเอาดีเอามือออกเอามือออกตั้งใจตั้งใจเฮียน
งองู จอจอกสอเสือซอช้างยอยุงโตเด็กตอตาทอถุงทอทึงนอนกบอแบ้ปอปลาพอเพิ่งพอผลพอ
ดังๆ
พอไพมอแมวยอยา ยอระฆัง
ล้อรถล้อรถ
รอรถลอลิงฮอวีฮอห่านโอโอฮอเฮือน
อ่าสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องอ่าหมู่คู่เบอร์สุคู่สู่คนพี่น้องเอ๋ยเนาะบ่ว่าสิเป็นอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศทุกคนเอ๋ยอ่าก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ช่องทีมงานค่ายดีค่ายดีขี้แกบของตุสิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าโดยพี่น้องเอ๋ยหลังจากที่อ่าได้คุยเรื่องเพิ่นถูกตัดไฟเฮากะโจะไว้ก่อนเรื่องนั้นเนาะก็ก็หวังว่าสิมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยน้องไอเดียเนาะแต่เรื่องเฮียนก็บ่อยากให้น้องหยุดทุกคนเอ๋ยก็เดี๋ยวสิสอนน้องไอเดียเขียนหนังสือต่อเนาะอ่าเขียนไปเรื่อยๆจนสิสอนจนน้องเป็นทุกคนเนาะเดี๋ยวเขียนภาษาลาวเป็นแล้วก็สิสอนให้น้องอ่าเขียนภาษาอังกฤษแล้วก็เขียนสระแล้วก็ให้น้องเขียนชื่อแล้วก็ตัวเลขเนาะทุกคนก็เสริมสร้างน้องได้เข้าโรงเรียนก็อีกประมาณ สองสาม เดือนก็สิสอนน้องไปก่อนเนาะเพราะว่าน้องก็เป็นคนฉลาดสอนแป๊บเดียวก็จื้อจำได้ง่ายคนเลยเนาะอ่าโดยเขาก็ว่านี่ก็ฮอดประมาณตัวดอเด็กนี่แหละเนาะก็สิซอต่อต่อตาป่านนี้พี่น้องเลยเนาะอ่าโดยฝากเป็นกำลังใจติดตามน้องไอเดียแล้วก็ตุชิดในเด้อทุกคนเลยเนาะฝากเป็นกำลังใจให้น้องไอเดียเฮียนเก่งๆเพราะว่าถ้าน้องเฮียนเก่งน้องมีความรู้น้องก็จะได้ทันคนแล้วก็น้องก็จะได้มีความรู้มีวิชาติดโตบัดใหญ่ไปน้องก็อ่าไปหาอยู่หากินน้องก็จะฉลาดหลักแหลมนั่นแหละทุกคนเนาะเพราะว่าบางเทื่อนาบางเทื่อเพิ่นไปทำงานทำงานเนาะเพิ่นก็จังอ่านออกเขียนได้คนกับโอกาสตัวเวลาไปหันไปนี่อ่านป้ายอ่านอย่างออกก็สิได้หาคนก็สิได้บ่กล้าตัวเพราะว่าน้องก็ฮู้ว่าน้องเป็นคนฉลาดฮู้จักนะทุกคนเนาะก็มีแผนอยู่ในใจอยากเรียนให้น้องเรียนภาษาอังกฤษนำเนาะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอนเพิ่นเพราะว่าให้เพิ่นเอาโต๊ะเอาหยังมาปะไว้แล้วกับอ่ากับปึ้มเพราะว่าบิ๊กเพิ่นเฮ็ดบิ๊กเสียได้บิ๊กตัวชิดซื้อมาให้เดี๋ยวสิซื้อบิ๊กมาให้เพิ่นอีกอยู่เนาะอ่าเพิ่นกะเครื่องคองเพราะว่าเฮือนเพิ่นยังหกอยู่ทุกคนเอ้ยเนาะว่าเมียนยังบ่เป็นระเบียบ ก็เข้าใจอยู่ก็สิพยายามบอกสอนน้องให้เมียนเครื่องเมียนของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ อ่าจะได้งาม แล้วก็เครื่องของก็จะบ่เสีย โอเคเนาะทุกคนเนาะไปเข้าไปหาน้องไอเดียนำกันเลยทุกคนเลย โอเค ทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะเข้าไปหาน้องไอเดียนำกัน อ่า วันนี้ก็มีคนมาหาน้องไอเดียแล้วเนาะ ที่จากได้ยินได้ยินข่าวว่าถึกตัดไฟอะไรพี่น้องเลยเนาะ
สวัสดี
อ่าสบายดี สบายดีว่าไทยด้วยสวัสดีค่ะเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ
ยินดีต้อนรับ
ต้นนี้ต้นรับ
เข้าสู่ช่องน้องไอเดีย
ข่าวอยู่ซ่องน้องไอเดีย
<laughs> อ่าเป็นเด้อเพิ่นนี่เด้อ อ่า หาชิมาให้หยังมื้อนี่
มาเรียนตัวหนังสือ
โอเค วานนี้ฮอดใส่แล้ววานนี้นะ
ฮอตัวเด็ก
โดเด็กอีหล่ายับไม่ไว้ข่อยสิตกข่อยนั่งอยู่หั่นข่อยตกยับมากลางพี่ลูก เอาไว้พี่เอาไว้พี่อันน่ะกระเป๋านะ อ่า
ตก
เพนี่ก็เมียนจบเจือเด้อเวลาไปเมียนเด้อเพื่อนได้
ว่าสิเอาไปอาบน้ำสกกึมมากก็เลยไปอาบซ้ำ
พอพอชาวคือมาเลย
เลย
มากินนี่
โดดเมื่อเลย
เออเพิ่นเมื่อเลย
ถ้าพอตู้ไปปัวตาผู้อื่น
นั่นประตูได้มีข่าวดีแล้วบ่
เดี๋ยวน้องไอเดียก็ไป
โอ้ยดีใจดีเนาะน้องไอเดียก็ไป
เลย
ตุชิตอยากไปน้ำได้บ่
ไปได้
อ่า
ขี่รถจักรไป
ฮะ ช่างอะไรขี่รถจักรเนาะขี่รถใหญ่ไอ้ขี่รถใหญ่น้ำในกลัวนะ เพิ่นมีรถใหญ่ขี่แล้วภายในหมู่ขี่รถจักรบัดนี้
ขี่รถจักร
เออพอชิดกระตากแดดแล้วอันนี้ฮอดใส่ได้ลูกเอาเฮียนนะ
ฮอดตัวเด็ก
ดาวเด็กอ่าดาวเด็ก ดาวเด็กพี่น้องเอ๋ยเนาะ โอเคให้ทุกคนเบิ่งน้ำก่อนเนาะ อ่าดอเด็ก อ่าดอเด็กบ่ลูก
เรียกแล้วก็ตัวตา
อ่าหยุดหยุดก่อนก่อนเสียนั่น บาดนี้สิทดสอบความจำ แนวกล้อง รับตาก้อนแหละท่องกอไก่จนฮอดฮอเฮือน
เลย
ได้บ่ รับเบิง
และ
ท่องนะแม่กอไก่ขอไข่
กอไก่ขอไข่ขอควาย
เอาดีๆเอาดีเอามือออกเอามือออกตั้งใจตั้งใจเฮียน
งองู จอจอกซอเสือซอสร้างยอยุงตัวเด็กตอตาทอถุงทอทึงนอนกบอแบ้ปอปลา พอเพิ่งพอผล พอภู
ดังๆ
พอไพ่มอแมวยอยา ยอระฆัง
ล้อรถล้อรถ
รอรถลอลิงโฮวีโฮห่านโอโอฮอเฮือน
อ่าตบมือตบมือตบมือ เจ้าเจ้าเก่งเก่ง very good very good ลูก อ่าบาทนี้แต่คุณจ้าบอก very good นั้นแปลว่าหยัง
บุฮู
เก่งหลายเก่งหลาย very good นะ เก่งหลายลูกเอ้ย โอเค อ่าฮอตตัวดอเนาะทุกคนเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ฮอตตัว
เฮ็ดแบบนี้
ฮอตตัวดอนะลูก
โดยเฮ็ดแบบนี้ปุ้มสิขาด
อ่าเห็นแล้วนี่อ่า
โดย
เจ้าว่าแล้วพับเองเจ้าเนาะ ก็บ่ได้พับของเจ้าได้นี่เจ้าพับ ฮอตต่อต่อมาเป็นตัวยังบัดนี้
ตัวตา
ต่อตาเนาะทุกคนเนาะ ต่อเป็นต่อตาเนาะ อ่าต่อตามันสิชุดแล้วเปลี่ยนหน้าใหม่เลยเนาะ
โดย โดย
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนนี่เลย อ่าต่อตา เออไปเขียนชื่อน้องไอเดียนี่
อันนี้เอ้ยดาวอันนี้น้องไอเดีย
เจ้าเขียนเองบ่อันนี้
อันนี้ก็น้องน้องไอเดียน้องไอเดีย
โอ้ ไปเขียนชื่อเองเด้อพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ
ร้อยเดือนลูก
อ่าไปเขียนชื่อเองเนาะโอเค
เอ้ยเดือน
อ่าเบิ่งกล้องดูเบิ่งกล้องดูเห็นคักอยู่เนาะ
นี่น้องลูก
เอา
นี่ลูกเขียนใช่
มามาเขียนตัวต่อบ้านนี้เบิ้งก็จะเขียนให้เบิ้งมือเด้อ
โตตา
นี่นี่เจ้าเบิ้งแบบก่อนนี่ลูกจะเบิ้งแบบเบิ้งเบิ้งแบบเบิ้งละบ่
โดย
อ่าเจ้าเบิ้งเด้อบัดนี้เบิ้งมือข่อย
โดย
ตั้งใจฮึบ กินก่อนตั้งใจบัดนี้เบิ้ง แน่เบิ้งมือข่อยเด้อ ที่ข่อยเขียนนะได้เด้อนี่กอดหัวก้อนนี่กอดหัวก้อน ตื่นเทิง เกี่ยวลงนี่
โดย
เห็นบ่ตาตาเห็นบ่
คือหัวใจ
เห็นบ่
โดย
อ่าเห็นบ่เขียนตามช่องช่องแต่ละช่องจนชุดเด้อ
โดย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 
อ่ะเฮ็ดแบบนี้อ่ะ ตั้งใจลูกตั้งใจเรียนให้เก่ง โอ้ยงามดีเอาหัวลงอีกขีดลงหน่อยนึงขีดให้ลงชื่อกันหน่อยนึง หน่อยนึงพอ อ่าชั้นแหละ โอ้ยงามต่อไปอีก
งามบอก
งามแต่มันอยากน้อยพอลูกเจ้าต้องอ่ากับหัวมันนี่บ่ให้ลงหลายให้ให้ให้เอาลงน้อยนึงแบบนี้
โดย โดย
แบบนี้
โดย
อ่า
ให้ลงในน้อยชำนี้
แมนเอาเขียนเขียน เทิงขึ้นเทิงอึบอึบเอ้ยนั่นนั่นแหละเขียนตัวสีใหญ่เนี่ยเขียนตัวน้อยหลาย ตัวใหญ่เนี่ยลูกอ่าใหญ่สำนี้แล้วงามบัดนี้ ตั้งใจลูกตั้งใจเขียนตัวใหญ่ๆอ่า พออย่าเอาลงหลายหัวมันอ่านี่นี่เขาต้องเฮ็ดลงหน่อยนึงแบบนี้
โดยโดย
อ่า นักเรียนดีได้นี่นักเรียนดีเด่นได้นี่อ่างาม
เดี๋ยวมันอันนี้มันน้อยเนาะ
แต่ว่ามันน้อยโพดเห็นบ่อ่าเจ้าก็ยังหู้เขาต้องเฮ็ดให้มันซ้ำกันนี่นี่แหนมันก่อนลูกนี่
โดย
แบบนี้ อืมอืมอืม อืม ดึงลงอ่า
ถือว่าสม
ถือถือ ดึงขึ้น ปึ๊บดึงลงเอ้างามเอาอีก โอเค
ตัวน้อย
มาให้คนเบิ่งน้ำบาดนี้ <laughs> อ่ามาลุ้นน้ำกันพี่น้องเอ๋ยเนาะ ลุ้นน้ำกันดู เป็นเขียนนี่เป็นอะไร ทุกคนเป็นอะไรทุกคน อ่า ตัวนี้เป็นตัวชิดเขียนแบบให้เพื่อนเบิ้งพี่น้องเอ๋ยเนาะ ส่วนตัวนี้เพื่อนเขียนเองแบบนี้ <laughs> อ่าหากกระหอบแรกก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวสิ เดี๋ยวยังชีคันว่าเขียนไปชุดแล้วก็ยังใช้น้องกลับมาเขียนอีกเพราะว่าให้ต้องให้น้องแบบเขียนเป็นเบิดเลยจังฮะจังไปเรียนสระเนาะทุกคนเนาะโอเคก็ถือว่าผ่านอยู่ทุกคนเนาะ อ่าก็ถือว่าผ่านอยู่ไปต่อบาทนี้ลูก
ผ่านบ่
ผ่านอยู่สามีฮาค่อยให้เบิ้ง ให้มาก มักแปดเอา
เย่
ให้คะแนนมักแปดตัวนี้เบิ้งแฉะคะแนนก่อน คะแนน ให้มักแปดเด้อตัวนี้เด้อ อ่า แปด
งาม
งามบาทนี้นี่ตัวยังบาทนี้ลูก
ตัวทอง
ยากและยากและบาทนี้ยากยากนี่และบาทก็บ่ยากบาดใดอยากคือกอไก่ ทอทงอยากคือกอไก่แต่ว่าหางขี้ยาวซื่อ เด้อจะจื้อเอานี้นะมาตั้งใจนี่ลูก หน่อยหนึ่งเฮียนหน่อยหนึ่ง
ยากยาก
อ่าบ่ยากดอกบ่ยากบ่ยากบ่ยากเด้อเบิ่งเด้อ
เนาะตัวทุ่งไปเนาะ
อ่าเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนี่เด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ข่อยเขียนนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอดหัวก่อน
เลย
ขึ้นมาปึ๊บเฮาก็ขอดหัวอีก ปึ๊บหาเด้
โดย
ยากบ่
ยาก
บ่ยากนี่ให้เพิ่นเบิ่งก่อน เนาะทุกคนเอ้ย อ่า กะมันก็อยากอันนั้นแน่เนาะมันชีแบบว่ามัน งอนงอนแงแงแน่เนาะทุกคนเนาะมันก็สิลาย ขอดหัวเดี๋ยวมันก็สิยากยากแน่หน่อยนึงเนาะ แต่กะ เชื่อว่าน้องไอเดีย ต้องเขียนได้อ่านว่า
เขียนแบบไหนเขียนบ่เป็นเว้ย
ติดตากะโลเดอร์ คือตะกอเขียนคือตะกอหัน
นี่
แมนเยี่ยวขึ้น ลากลง แต่ว่าหางมันสียาวลากลงลากลงพอ พออ่า ฉันแหละฉันแหละอาเขียนอีกป่ะนี่ เขียนอีกเขียนอีกเฮ้ย จัง จังหัวเป็นขอดเขาในขอดอยู่นอกอะว่าหัวนี่นี่ ขอดอยู่นอกเอามาเขียนพี่เลยเขียนพี่เลยกันเขียนผิดนี่ตัดไปหนึ่งคะแนนตัวนี้ เออ เอาขึ้นมาเทิงเขียนเทิงดีๆ นั่นนั่นนั่นแหละเขียวขอดหัวนั่นนั่นแหละ อ่าเกี่ยวลงหางยาวโอเค งาม
ไม่ขอไปอีกนะ
ตักเอาเขียนพี่ตั้งใจเขียนนี่เขียนนี่เขียนตัวนี้อีกนี่
เกือบ
โอเค เอาตัวนี้บัดนี้ต่อ ห่างมัน ก็อย่าอย่าอย่าลากลงหลายลากซ้ำซ้ำนี่ก็ได้อยู่ โอเค แน่นๆบ่ได้เด้อตัวนี้มันมันงอโพด
โดย
เอางามๆแบบตัวนี้
คือหางเบ็ด
แม่นมันจะคือห่างอันนี้โพดอันนั้นมันงอโพด
ตัดไปอีก
อ่ะบ่ตัดตัวนี้บ่ตัดตัวนี้ อนุโลมให้ พอพออ่า ห่างจากฉันโพดได้ ตั้งใจเขียนลูกตั้งใจตั้งใจอ่า จะเบิ่งแบบจะเบิ่งแบบจะเบิ่งแบบ จะเห็นแบบบ่
เห็น
จะเห็นแบบบ่ อ่า
โดย
เขียนตามแบบลูกเบิ่งแล้วเขียนตามแบบ เฮาบ่เขียนตามมือเฮาเขียนตามแบบบ่เขียนตามใจเฮา เบิ่งตามแบบอ่าโอเคพ่อพ่ออ่า ขอดก็บ่ขอดหลายขอดหัว พอพออ่า
ที่สอง
ยากยากนี่เนาะทุกคนเนาะตัวทอนี่ ทอทอทงเนาะ อ๋อทอทุง ห่างเห็ดซื่อๆอ่านขอดพิษแล้วขอดพิษแล้ว อ่า โอเคห่างเห็ดซื่อๆเออโอเค อีกตาหนึ่ง
สองตา
อ่าอีกสองตาอ่า เปิดเปิดเปิด อ่า โอเคโอ้ยตัวสุดท้ายผัดงามพี่น้องเอ้ย เออนี่เห็นบ่เจ้าเขียนงามนี่ตัวนี้เอาตัวนี้เห็นบ่ มาเบิ่งแล้วก็ให้คะแนนนำกันพี่น้อง <laughs> ตัวนี้ใช้ได้มากอย่างเจ้าก้าว่าจะใช้ได้มากอย่างลึกกัน
มาเก้า
มากกะ
เออเจ็ดมาแปดมาแปด
เบิ่งก็ใช่เพิ่นเบิ่งนำก็ได้นะ เออเพิ่นอยากได้มาเก้าเพิ่นได้นี่ ให้เพิ่นได้อยู่ว่ามาเก้านี่ฮะ
สิได้หรอก สิได้มาก
อันนี้ตัวที่คอยไปเขียนให้เพิ่นเบิ่งอันนี้ทุกคนเนาะ
มาก
หลังจากนั้นเพิ่นก็
สิได้มากแปด
งามงามนี่ก็ตัวสุดท้ายนี่เนาะสามตัวสุดท้ายแถวนี้เนาะ ก็จะงามแน่ อ่ะโอเคอนุโลมมาให้คะแนนนำกันพี่น้องบัดนี้
หนักหยัง
เออเบิ่งเบิ่งให้คะแนนคนก่อน ให้คะแนนคนก่อนเด้อ เอาเป็นหมากอ่า อ่าให้มาเก้าไปเลย
เย่
ให้มาเก้าไปเลยตัวนี้นะให้มาเก้าไปเลย
ตัวนี้บอกเป็ด
อ่า
หมักเก้า
มาเอาอีกแถวหนึ่งบัดนี้อีกแถวหนึ่งลูกอีกตัวหนึ่ง
เย่ ก็แล้วมัน
ตัวทอทุงบัดนี้เนาะ
โดย
ตัวทอทุง โอเคตัวทอทุงเนาะ เบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่งตอนคอยเขียนเด้อ
โดย
เบิ่ง ปึ๊บ เกี่ยวขึ้น
นี่คือตัวจอกบ่
ปึ๊บเกี่ยวลง ปึ๊บนี่
อ๋อ เป็นอยู่
เด้ดิ
เออตัวนี้นี่คือตัวจอกตรงลุ่มมาบ่
อ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อนเด้อบาดนี้ให้คนเบิ่งน้ำก่อนว่า ยากตัวนี้ก็ยากทุกคนเนาะ
ปึ๊บ
อาจจะยากหลายแล้วมาเบิ่งว่าเพิ่นจะเขียนได้อยู่บ่เนาะ
ปึ๊บ
อ่า ตึงทุกคน ตัวนี้เนาะ อืมตัวนี้นะทุกคนเอ๋ยเนาะ ไปมาเบิ่งบัดนี้น้องเพชรตั้งใดเอาลูกอ่ะ ตั้งใจเด้อตั้งใจเด้อ ตั้งใจเด้อเฮียนเสียงบ่ได้ข้างห้องได้พี่พี่หัวอยู่เทิงพี่ก่อน ดึงลงเกี่ยวคืน เอ้าเป็นเชยบาทนี่ บ่ได้ยากได้นี่อืมเอาแบบเก่าเขียนไปเขียนไป
นี่สิบเอ็ด
เขียนไปชี้แล้วเขียนไปชี้แล้ว
งามบ่
งามงาม จื้อจื้อหวนอยู่ทางใดอยู่ทางเทิงทางเทิง อ่า เกี่ยวลง เกี่ยวคืนเกี่ยวลงงามโอ้ตัวนี้งามบาทนี่เอาอีกเขียนไปจนชุดบาทนี่ ตั้งใจเขียนแต่ซ่าก็ได้ เขียนอะไรก็ได้ขอแต่ให้งามลูก อ่า โอเคหางพยายามดึงลงมาให้ชื่อ
โดย
ให้ชื่อให้ชื่อแบบนี้
โดย
ดึงลงดึงลงโอเคโอ้ยงามเด้ ดึงลงอ่า ตัวนี้เพิ่นเขียนงามอะไรพี่น้อง อ่าดึงลงให้มันงามๆเด้อหางมันเด้ออ่าให้มันซ้ำกัน โอ้ตัวนี้สิบ่แม่นสิได้หมักชิปพุ่นบ่นี่
ก็จัก
จักเลยเอาเขียนไปก่อนเขียนไปก่อน เขียนงามๆเด้องามๆเด้อกำลังเขียนงามนะ อ่า ลงอ่า
งาม
งามงาม นี่นี่เห็นงามแบบตัวนี้แบบเจ้าเขียนนี่
แบบนี้แบบนี้
นี่แบบนี้งามชุดนี่เจ้าเขียนนี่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 ลูกเอาเฮ็ด
แบบนี้
อ่า เอาเขียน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 ก่อนเขียนก่อนเฮียนก่อนตั้งใจเฮียนยามเฮียน ยามเฮียนต้องตั้งใจเฮียนเลยลูก ดึงลงโอเค ดึงลงโอเค ดึงลง โอเค ว้าตัวนี้ผมมีทางตีเลยพี่น้องเลย อ่าตบมือให้เจ้าของตบมือให้เจ้าของ
ตัวนี้นะ บ่ได้มีกติบ่ตรง
ผมมีทางติเลยเบิ้งให้พี่น้องมาเบิ้งน้ำกัน
อันกติได้อันกันเนาะ
อืมให้ทุกคนมาเบิ้งน้ำกันทุกคนเลยเอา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 เบิ้งเบิ้ง ให้ทุกคนมาเบิ้งน้ำกันเลยว่ามีทางติอยู่บ่แบบนี้ อืมพี่น้องเลย มาเบิ้งน้ำกัน
เออ คนนะ
ป้าบ่มีทางติเลยอันนี้ แต่ละโต ฉลาดแล้วก็เก่งอะไรอันนี้เนาะสอนเท่เดียวหนึ่งหูจักเลยเป็นเลย อืมเบิ่งให้คะแนนก่อนบัดนี้หยุดก่อนเนาะ ให้คะแนนบัดนี้ลูกเนาะ
โดย
อ่าเบิ่งให้คะแนน ดำเนาะมันมืดเลยอยู่บนมืดดำเนาะมันเป็นน้ำกล้องแน่พี่น้องเลยกล้องก็ไอโฟนอยู่แต่ว่ามันอยู่ในบอนมืดแล้วมันสิมืดได้พี่น้องเนาะ
ให้นะแม่คะแนน
ให้คะแนนบ่รับตาใช่คะแนนรุ่นเด้อ รุ่นเด้อ
หมักคลิป
ได้ใช่บ่หมอชิปอันนี้
ได้
โอเคมื่นตาบาดนี้
ฮะเดี๋ยวคลิปบ่เสือ
อ่าได้หมากชิปเนาะทุกคนเนาะได้หมากชิป ได้หมากชิปได้หมากชิปอ่าเก่งมื้อนี้เก่งได้สามตัวเนาะ
เย้ มาตัวนี้ตัวนี้แบบตัวนี้มัน
อ่า มื้ออื่นก่อนลูกมื้ออื่นก่อนพักผ่อนก่อนมื้อนี้เนาะเบิดโมงแล้วเลิกเมื่อแล้ว
เออ เออ
ตีแตงเลิกเมื่อแล้วฮะ
ติ้งติ้ง
อ่าโอเคบัดนี้มามาลาพ่อแม่พี่น้องไว้ลูกมาพี่นั่งนั่ง
แม่มืออะไร
อ่ะเลิกเมื่อเลย ลาคุณครูลาคุณครู สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เบิดสุขสุคน
เบิร์ดสุขุสุคน
น้องไอเดียสิตั้งใจเฮียนเด้
น้องไอเดียสิตั้งใจเฮียนเด้อ
อ อ่าเป็นกำลังใจให้น้องไอเดียหน่อยเด้อ
เป็นกำลังใจให้น้องไอเดียนะเด้อ
อ่าเลิกเมื่อแล้วบ๊ายบาย
บาย
อ่า ลาก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพอชิวาก่อนเนาะอ่าก่อนอื่นเบิ่งขอบใจพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุคนเด้อทุกคนเลยเนาะ ที่อ่าเป็นห่วงน้องไอเดียนะลุงเนาะ
โดย
ที่เป็นห่วงน้องไอเดีย อ่าขอให้ทุกคนจงมีความสุขหลายๆแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงเนาะ อ่าเพิ่นก็เป็นเด็กฉลาดตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนนะลุงเนาะ
โดย
อ่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องไอเดียในเด้อทุกคนเอ้ยสุดท้ายนี้น้องไอเดียกับชิกาวคำว่าสบายดีลูก
สบายดี
อ่าบ๊ายบาย
บาย